Any luck, I believe I'm self-made, yeah.
เอาเลยครับผมกสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends Wildrift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันเจาะลึกไอเทมใน อี พี ที่ สิบหก กันแล้วนะครับผม ก็ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาเกี่ยวกับไอเทมเจาะเกราะอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นไอเทมเจาะเกราะอ่าที่เป็นแบบว่าเป็นการเจาะเกราะแบบเปอร์เซ็นต์ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นเจาะเกราะใหญ่นะ ไอเทมชิ้นนั้นนั่นก็คือ Serylda นั่นเองนะครับผม ก็ Serylda เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับผมสายเจาะเกราะนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างขี้โกงเลยนะครับผมก็ไอเทมชิ้นนี้โกงยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังกันว่าความสามารถของมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่ stat ของ Serylda ก่อนเลย stat ของ Serylda นะครับผมจะได้รับพลังโจมตี สี่สิบ หน่วยนะครับผมได้เร่งสกิลบวก สิบห้า นะครับผม แล้วก็จะมีสกิลติดตัวอีกอย่างหนึ่ง Last Whisper นะครับผมเหมือนกับ Mortal Reminder แล้วก็ Lord Dominic นะครับผมก็ไอเทมชิ้นนี้จะได้รับค่าเจาะเกราะนะครับผม สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขึ้นอยู่กับเลเวลของเราในเกมนะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมที่เป็นความสามารถที่จัดได้ว่าโกงนะครับผมความสามารถนั้นก็คือ เมื่อเวลาเราทำการใช้สกิลนะครับผมสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับจะทำการ slow เป้าหมายที่โดนจากอาจจะ slow เป้าหมายศัตรูนะครับผมที่โดนสกิลของเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับผม เป็นสกิลอะไรก็ได้นะครับที่ออกมาจากการใช้สกิลพวกสกิลหนึ่งสกิลสองสกิลสาม ultimate นะครับถ้าเราเกิดเอาออกไอเทมชิ้นนี้มาเพื่อเป็นโจมตีตัวกายภาพนะเป็นสายกายภาพออกไอเทมชิ้นนี้มาก็จะทำการ slow ศัตรูนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวิก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นอะไรที่ slow ค่อนข้างที่จะหนืดจัดๆเลยนะครับผม โอเคก็ไอเทมชิ้นนี้นะก็เป็นจะเป็นไอเทมที่ออกมาเหมาะสำหรับพวกตัวละคร สายสกิลนะครับซะส่วนใหญ่เลยก็เดี๋ยวจะไปแนะนำให้กับเพื่อนๆนะว่าตัวละครไหนบ้างที่ออกไอเทม Serylda มาแล้วคุ้มนะครับผม เอาเลยครับผมทีนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่ออก Serylda คุ้มนะครับผม ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมว่า Serylda นั้นเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวละครที่มีสกิลในการใช้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องพวกตัวละครที่มีสกิล cooldown ไวๆนะครับผมจะเหมาะกับไอเทมอย่าง Serylda มากนะครับผมแล้วก็ตัวละครเหล่า assassin ทั้งหลายนะครับผมก็ assassin หลายๆตัวก็อาจจะออกเป็น Serylda มาค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครที่เราจะเป็นการเข้าไปฆ่าหรือเข้าไปล้วงเขาเนี่ยหนีเราได้ยากขึ้นและยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวละครพวก carry ขาตายหรือ mage ขาตายที่เราเข้าการเข้าไปล้วงเขาเนี่ยถ้าติดเอฟเฟกต์จากความสามารถของ Serylda จะทำให้เขาหนีแล้วยากขึ้นนะแม้จะเสียแฟตหรือเสียอะไรไปแล้วก็ตามก็จะทำให้เราติด slow ว่ามีโอกาสที่จะทำให้เรานั้นวิ่งตามทันนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแชมเปี้ยนตัวแรกเลยนะครับของแชมเปี้ยนสาย assassin นะฮะที่ออก Serylda มาแล้วคุ้มตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือ Kha'Zix นั่นเองนะครับผม Kha'Zix เนี่ยเป็นตัวละครที่ออกซาริด้ามาค่อนข้างที่จะคุ้มนะ เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวละครที่มี skill ในการตามศัตรูค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ultimate ที่ทำให้วิ่งไวนะหรือ ultimate วิ่งเข้าไปล้วงแต่แต่แรก หรือจะเป็น skill สามกระโดดเข้าไปนะครับผมก็แค่เรากระโดดเข้าไปแล้วโดนความเสียหายของ skill สามเนี่ยคือศัตรูก็ติด slow ละพอโดนปาดโดน skill สองอะไรเข้าไปอีกก็ทำให้ศัตรูนั้นยิ่งโดน slow เข้าไปอีกก็ทำให้หนีตัว Kha'Zix ได้ยากมากๆนะครับถ้าออกซาริด้ามา ตัวละครตัวต่อไปก็น่าจะเป็นวูคองนะครับผม วูคองก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกซาริด้าคุมนะเพราะเขาเป็นตัวละครที่มี skill ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากๆนะครับผมแล้วก็ skill ปั่นของเขาเนี่ย ultimate อะถ้าเกิดเราออกซาริด้ามาทำให้ศัตรูนั้นหนียากมากๆเลยเวลาเขาไปปั่นใน teamfight มันจะปั่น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 ก็จะติด slow เรื่อยๆนะครับผม ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็น key item เลยนั่นก็คือเซตนั่นเองนะครับผมเซตเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าควรขึ้นซาริด้ามากๆนะครับผมทำไมถึงควรขึ้นนะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมก็เซตอะเขาจะมี skill ในการ combo ตอดในเลนอยู่ใช่ไหมหรือ combo เกาะตอดในการฆ่าในช่วง late game อะไรอย่างนี้นั่นก็คือการกด skill สองสร้างร่างเงา กด skill สามนะครับผม Shadow Slash นะครับผม slow ศัตรูแล้วก็ปาชูริเคนจาก skill หนึ่งนะครับผมให้โดนร่างจริงกับร่างปลอมอะไรประมาณนี้ ก็คือการออกซาริด้ามา มันจะมาคู่กับ skill สามที่ว่าถ้าเกิดเป็นร่างเงาสะบัดมันจะ slow ใช่ไหมถ้าออกซาริด้าเข้าไปอีกมันก็จะยิ่ง slow เพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันการ slow ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรานั้นอ่ะมีโอกาสในการปา skill หนึ่งชูริเคนแนว skill ทำ damage หลักของเซตนะครับผมให้โดนถึงสองครั้งแล้วทำให้ศัตรูนั้นหลบได้ยากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเซตก็เป็นตัวละครที่เหมาะกับซาริด้ามากๆนะครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างแพนทิออนนะครับ แพนทิออนเนี่ยจะคล้ายๆอารมณ์เดียวกับวูคองนะครับผมมันจะทำให้ตัวละครแพนทิออนนะวิ่งไล่ตามศัตรูได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ศัตรูหนีเรายากขึ้นนะการกดอ่า skill สองเข้าไป stun เขาแล้วถ้าเรามีซาริด้ามันจะติด slow แต่ว่าไฮไลท์จริงๆอ่ะซาริด้ามาคู่กับ skill สามครับผมนั่นก็คือการแทงยาวๆๆๆๆที่มันแทงรัวๆนะครับผมไม่ได้ทำให้ติด F ผลของซาริด้าอย่างต่อเนื่องจะทำให้ตัวละครของแพนทิออนนั้นอ่ะอ่า slow ศัตรูเป็นหมู่ได้นะแล้วก็ทำให้แพนทิออนมีโอกาสใช้ skill หนึ่งที่จะแทงนั้นโดนศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับผม ตัวละครอย่างเคนนี่ครับผมเคนนี่แนะนำเป็นร่างฟ้านะครับผม skill สองของเขานะครับผมที่สร้างแรกสร้างร่างแยกเงาออกมานะครับมันจะโดน slow ด้วยแล้วก็บวกกับเอฟเฟกต์ของซาริด้าเข้าไปก็จะทำให้ตัวละครของเคนนั้น วิ่งไล่ศัตรูได้อย่างดุเดือดขึ้นนะถ้าออกซาริด้ามา ตัวละครอย่างเจสนะครับผมเจสก็เป็นอีกตัวละครที่สามารถออกซาริด้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ในการ poke ของเขานะครับผม skill หนึ่งหรือการที่เขาจะใช้ร่างตีใกล้เข้าไปทุบศัตรูในระยะประชิดนะครับผมก็จะทำให้ตัวละครอย่างเจสนั้นวิ่งไล่ตามศัตรูได้ง่ายขึ้นแล้วก็ skill สองในร่างตีใกล้นะครับผมมันจะสร้างสายฟ้ารอบๆตัวเองใช่ไหมไอ้ skill นั้นอ่ะถ้าเกิดเราออกซาริด้ามามันจะทำให้ตัวของเจสนั้นอ่ะสร้างความสามารถในเรื่องของการ slow ศัตรูได้อย่างต่อเนื่องแล้วถ้าเกิดมีใครไปยืนอยู่ใกล้ๆเจสตอนนั้นอ่ะคือมันจะ slow หมู่ด้วยนะถ้าเกิดเราออกซาริด้ามาเพราะฉะนั้นเจสก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถออกซาริด้าได้นะครับ เอสเรียลเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกซาริด้ามาคุ้มมากๆนะครับผม ก็ด้วยความที่ว่าเอสเรียลนั้นเป็นตัวละครที่มี skill ใช้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่อง skill Meteor Shot ของเขามันรัวมากๆนะ เวลาเราออก มาในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยมันจะทำให้เอสเรียลนั้นต่อศัตรูได้ค่อนข้างที่ต่อเนื่อง แล้วถ้าเกิดบางคนนะครับผมเล่นเป็นสายบูบิลนะครับผมมันสายที่มี Gauntlet อยู่ด้วยอะหมัดน้ำแข็งนะครับผมบวกคู่กับซาริด้าเนี่ยคือมันจะโคตรหนืดเลยทำให้เอสเรียลนั้นเล่นในจังหวะในการไล่หรือจังหวะการรับได้ค่อนข้างดี ใครจะไปไล่เอสเรียลถ้าเกิดเล่นเป็นบิลเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะเพราะว่าเอสเรียลต่อยับเลยนะแล้วก็ตามยากด้วยนะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็คงจะเป็นตัวละครอย่างคอกินะครับผม คอกินี่ก็จะคล้ายๆกับเอสเรียลนะครับผมเป็นตัวละครที่ใช้ skill poke ค่อนข้างที่จะต่อเนื่อง แล้วก็ skill ของเขานั้นมันรัวมากๆนะเวลาจะไปไล่หรืออะไรคอกินี่ก็ถ้าเกิดศัตรูออกซาริด้ามาหรือเราออกซาริด้าเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูตามเราได้ยากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างลูเซียนนะครับผมลูเซียนเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill ในการทำ damage ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะ ถ้าเกิดการออก slow มาเนี่ยก็เพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะว่าลูเซียนเป็นตัวละครที่ kite ได้จัดว่าน่ากลัวมากๆเป็นอันดับต้นๆในบรรดา carry ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ ultimate ของเขาเวลาเรายิงเนี่ยถ้าเกิดออกซาริด้ามามันจะ slow ศัตรูใช่ไหม ซึ่งมันจะทำให้เรายิง Culling หรือ ultimate ของลูเซียนให้โดนศัตรูมีโอกาสโดนได้แทบทุกเม็ดเลย เพราะทำให้ศัตรูหลบเราได้ยากขึ้น ถ้าศัตรูไม่มีพวก skill blink หรือกระโดดหรืออะไรพวกนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่นับว่าเป็น key item ของ ตัวละครตัวนี้เลยนะครับของซาริด้านะครับนั่นก็คือ มิสฟอร์จูนนั่นเองครับผม
Fortune doesn't favor fools.
มิสฟอร์จูนเนี่ยมี skill ในการทำ damage ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เป็น เอ โอ อี ซะส่วนใหญ่ skill สามของเขานะครับที่ยิงอ่าเป็นเม็ดกระสุนลงมา มันจะ slow ศัตรูใช่ไหม ถ้าเราออกซาริด้าเข้าไปมันจะยิ่ง slow เข้าไปอีก แล้วพี่เพื่อนลองคิดภาพตามนะครับว่าถ้าเกิดใน team fight อ่ะมิสฟอร์จูนหามุมเล่นได้กด skill สามยิงโปรยฝนลงมารักษา ultimate คือศัตรูจะหนียากมากนะครับผมมันติด slow สองต่อนะครับผม เพราะฉะนั้นไอเทมอย่างซาริด้าเนี่ยโคตรเหมาะกับมิสฟอร์จูนเลย ตัวละครอย่าง Samira ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ออกซาริด้ามาค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ถ้าเกิดเจอ Samira ซ้ำๆแล้วตานั้นเกิดเกิดอะ ซาริซาริด้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ slow นะ ถ้าเกิดเวลา Samira เขาเข้าไปลำ ลำใน team fight เงี้ยเออมันก็ทำให้ผลของซาริด้าติดคู่กับ Samira โคตรดีครับผม มันจะ slow ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นหนี Samira ได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าเกิด Samira ฆ่าได้ตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถสไลด์ต่อไปได้ก็ติด slow แล้วก็ทำ combo แล้วก็ลำต่อได้เรื่อยๆนะครับผม วารัสนะครับผม วารัสก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ออกซาริด้ามาแล้วคุ้มนะครับผมก็เรื่องของการ slow หรืออะไรพวกนี้กด skill สาม slow ไปติดเอฟเฟกของซาริด้าก็จะทำให้อ่าวารัสนั้นกด ultimate โดนศัตรูได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ หรือใช้ อ่า Piercing Arrow ต่อศัตรูจากระยะไกลหรือจังหวะในการลุกไล่หรืออะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ ศัตรูติด slow แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เพื่อนของเราวิ่งตามศัตรูทันอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างเซนน่านะครับผม เซนน่าก็เป็นตัวละครที่ออกอ่าซาริด้ามาแล้วคุ้มนะ เวลาเล่นใน team fight กด ultimate โดนศัตรูเนี้ย slow ทำให้เพื่อนวิ่งไล่ได้ หรือจะกด skill หนึ่งไล่ศัตรูหรือจะกด skill สามล็อกขาศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้อ่าตัวของเซนน่ามีความน่ารำคาญมากขึ้นนะ ถ้าเกิดเราออกซาริด้ามา โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าไอเทมอย่าง Serylda นะครับผมถ้าตกหล่นตัวอะไรไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยเสริมกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปไอเทมอะไรก็สามารถขอได้นะเดี๋ยวจะทำให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ